เฮ้ยเธอแต่งตัวอะไรอ่ะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือไงแกดูซิแล้วก็ไลน์เขาเขียนว่าอะไรนะ
วิ อะไรอ่ะ ลายเขาเขียนว่า
แต่งไงก็ได้เหรอ
สีสันสดใส
แล้วแกบอกสไตลิสต์ซิกางเกงฉันน่ะอยู่ไหนทำไมให้ใส่อยู่ตัวนี้ตัวเดียวงง
ถามหน่อยเถอะ เธอเธอเตรียมตัวบ้างหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าขนนักแข้งเนี่ยไม่กันไม่เกินเลยอุ้ยตายแล้วเนอะครบเวลาแล้ว
ยัง โอ้ย พอดีสปอนเซอร์มาไม่ครบอุ้ยรายการมาแล้วอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการกัดมันบันเทิ
สวัสดีค่ะ กัดมันบันเทิ
งพิธีกรเฟย์ดอเช่สายแฟร์สาย
ง
entertain
และคากิโนะสายสวยสายแอปเบลค่ะ
และนี่เลยบอกเลยว่าสวยสับต้องคนนี้เลยเป็นสวยแบบสวยแบบคากิโนะคากิโนะ
ทำไงดีล่ะ
ชื่อเป็นแนวญี่ปุ่น
คากิโนะ
คากิโนะก็บอกเลยว่าสวยจริงๆสวยเป็นยันกลีบเลยเธอเป็นสวยยันกลีบเธอเข้าใจสวยยันกลีบไหมเธอทำมืออย่างนี้สิเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย
เออ ไม่ใช่
แหมนี่หลอกง่ายจังเลยอ่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะจะบอกว่าวันนี้นะช่วงสามช่วงรายการของเราเรียกได้ว่าแต่ละช่วงนั้นโอ้โหแต่ละคนมาเนี่ยตัวแม่หมดเลยตัวแม่ตัวหม่ำช่วงที่หนึ่งรายการของเรา
อันนี้ไม่ใช่เอ อ เออ
Business Matching จะต้องพบกับน้องฟองเบียร์
เออ
ที่บอกเลยว่าโอ้โหล่าสุดนี่คือพิธีกรคือนำและนำงานประจำ
ใช่ก็คือเธอเรียกว่าเธอเป็นสาวมากความสามารถเออ
พิธีกรสิ ถูกต้อง สวยเก่งพิธีกรได้ความสามารถได้ภาษาได้ช่วงที่สองคือสไตล์ที่ของเราบอกเลยว่านี่เลยมาจากเวทีเลยนะ น้องอะไรนะน้องมิลิน
เวท อ๋อ น้องมิลินค่ะเป็นเอ่อช่วงคุณแม่ต้องดันค่ะอันเนี้ยเอ
อ่านี่เลยนะคุณแม่น้องมิลินแล้วก็คุณแม่มาด้วยช่วงที่สามช่วงไหนนะ
อ ช่วงใหม่ของเราเลย
ยังไง
ความเชื่อความศรัทธาต้องมาก่อนเออและก็ความปัง
ความหลอนเหรอ ความมูเตลู
มูเตลู
เอาล่ะสำหรับสายโม
กับอาจารย์น้ำหวานนะคะพูดเลยว่า
อ่าสำหรับสายโม
ไอ้นะตรงพระพิฆเนศห้วยขวางใครไม่รู้จักอาจารย์น้ำหวานนี่
อ่าเหมือนเคยไปเหมือนเคยไปเอาละเพราะฉะนั้นวันนี้ครบเลยไม่ว่าจะเป็น
ถือว่าผิดเลยเออ
business ที่บอกว่าเราทำอะไรได้มันประสบความสำเร็จนะช่วงของดันดาราแล้วก็ช่วงนี้เลยมูเตลูครบเลยแต่วันนี้ก่อนที่จะไปพบนั้นเราจะพาไปเลยทงคัตสึ One Bangkok เคยไป One Bangkok ไหมวันไม่เคยไป
ไป
ฉันตามแกไม่ว่างไงเขาก็เลยเลือกเนี่ยเขาเลือกเขาเลือกคนเขาเลยได้ไปคนเดียวตลอดเลยอ่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์อ่ะตามไปดูกันเลยว่าทงคัตสึมันอร่อยแค่ไหนตามไปดูเลยจ้า อร่อยน่ากินไปเลยโอ้
คนไข่ปลามันใหญ่มาก เคยมากินกันยังที่ร้านทงคัตสึโทคุกับเมนูอาหารญี่ปุ่นปรุงและจัดสรรโดยเชฟญี่ปุ่น พิกัดแค่นี้เอง One Bangkok ที่จอดรถสะดวกสบายเข้ามาที่ชั้นหนึ่งตรงมาที่ร้านทงคัตสึโทคุวันนี้เรามาทานอาหารญี่ปุ่นกับคุณพ่อครับกับเมนูสามเมนูเด็ดที่จัดสรรโดยเชฟญี่ปุ่นแท้ๆเลย วันนี้เราสั่งมาเป็นสามแบบนะครับกุ้งทงคัตสึปลาแซลมอนทงคัตสึและก็ปูทงคัตสึที่นี่เขามีกริมมิกให้บดพริกไทยเองด้วยนะทุกคนก่อนเมนูอาหารจะมาแล้วค่อยนำไปใส่ข้าวนั่งบดนั่งตำมีกิจกรรมทำกับคุณพ่อก็เพลินดีนะครับหน้าตาที่เชฟบรรจงทำให้เรานี่น่ารับประทานมากเลยครับหน้าตาน่ากินเหลืองกรอบมากทุ เมนูที่นี่มีให้เลือกทุกแบบเลยครับ ใครอยากทานอะไรตาลายแน่ๆ เพราะว่ามันน่าทานไปหมดเลย กับ สาม เมนูเด็ดวันนี้เรียกได้ว่าแต่ละจานเขามี signature แต่ละแบบไม่เหมือนกัน การนำไข่ปลามาคลุกเคล้ากับข้าวสไตล์ญี่ปุ่น มีทั้งเห็ดและมีทั้งน้ำซุปให้ซดคอแบบโล่งๆด้วยล่ะครับ ชอบมากเลยมาทานที่นี่ สาม ครั้งแล้วรอบนี้ก็เลยลองพาคุณพ่อมาดูมาทานข้าวด้วยกันพ่อบอกอร่อยมาก นี่เราก็ลองกินของจานเลยอร่อยทุกเมนูจริงๆ ความพิถีพิถันในการปรุงแต่งอาหารของชาวญี่ปุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาใส่ใจทุกขั้นตอนจริง ๆ ด้วย และนี่ก็เป็นการบีบมะนาวก่อนจะทานพร้อมกับซอสขาวสไตล์ญี่ปุ่น หวานอมเปรี้ยวอร่อยดีนะครับทุกคน ชอบทุกเมนูเลยทั้งปลาแซลมอน กุ้ง และปู ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่วันแบงคอกอย่าลืมมาลองกันนะ ที่ร้านทงคัตสึโทคุปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สึ One Bangkok ทงคัตสึ
ว่าไม่ค่อยก็สึว่าใครกันมันก็สึว่าใครกันเราเราเราก็ต้องได้กิน
One Bangkok ทงคัตสึ ไอ้นี่อะไรอ่ะ บอก One Bangkok นี่บอกไปคันยอดคนละร้านแล้ววะคนละร้าน
รอบหน้า รอบรอบหน้าเราต้องได้กินนะ
อันนี้เขาคือทงคัตสึ One Bangkok บอกเลยว่าร้านอร่อยเยอะมากๆที่นั่นเลยบอกเลยว่าวันนี้ก็คือลูกค้าเรียกไปทานให้มาลองแบบอาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่าเป็นกุ้งทอดปลาทอดปลาแซลมอนทอดเคยกินไหม
เออ ของดีๆไม่เคยชวนอ่ะ
และของไม่ดีและส้มตำก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วหน้าเธอกินส้มตำ
อืม
แหมบางทีเธอกินหมูเธอก็ไม่ได้ชวนนี่อ๋อ
อืมอ่ะอยากให้ชวนจริงเหรอเดี๋ยวพาไปรีวิวหมูร้านหมูกระทะ
เดี๋ยวพ่อว่าแม่พ่อไม่อยากกินหมู อ่ะวันนี้เดี๋ยวไปจบกันนะว่าความอร่อยเนาะถ้าเกิดใครอยากจะตามความอร่อยก็ตามไปเลยนะที่ One Bangkok นะจ๊ะที่ร้านทงคัตสึนั่นเองขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะจ๊ะและต่อไปเดี๋ยวพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย